ท่านพี่น้องที่เคารพข้อคิดฝากให้คิดวันนี้จากดร.ประยูร ครองยศ ท่านพี่น้องครับชีวิตของคนเรานั้นสั้นนัก เรารู้แต่วันเกิดแต่เราไม่สามารถที่จะรู้วันตายได้ ดังนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่าปมาโทมัจจุโนปทัง ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย บุคคลซึ่งประมาทอยู่ก็เหมือนบุคคลซึ่งตายแล้ว ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่า กฎของธรรมชาติคือกฎของความเปลี่ยนแปลง สามารถเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลา เรียกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราทุกคนอยู่ในกฎของไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ แล้วก็ไม่มีตัวตน เราไม่สามารถที่จะบอกอนาคตได้ว่า ชีวิตของคนเรานั้นจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่ดีที่สุด เราต้องมีสติระมัดระวัง และตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ใครก็ตามที่ตั้งอยู่ในความประมาทนั้น บางครั้ง ความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ก็สามารถเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลา เพราะมนุษย์เรามี กฎ5ข้อ ซึ่งไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ คือทุกคนต้อง เดินหาความแก่ความเจ็บความตาย ความพลัดพรากและมีกรรมเป็นของของตัว กฎ5ข้อนี้ จะยากดีมีจนยังไง ก็ต้องเจอกันทั้งหมด เพียงแต่ว่า เวลานั้นอาจจะแตกต่างกันไป แต่สุดท้ายทุกคนก็ต้องเจอกันหมด ยังไงยังไงก็ต้องแก่ ยังไงยังไงก็เจ็บไข้ได้ป่วย ยังไงยังไงก็ต้องมีความตายมาถึง ยังไงยังไงก็ต้องมีความพลัดพรากเกิดขึ้น และสุดท้ายทุกคนก็ต้อง มีกรรมเป็นของของตัว ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำอะไรไว้ ก็กลับมาถึงตัวเองหมด ถึงได้บอกว่ามนุษย์เรานั้นเป็นไปตามกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมก็คือกฎแห่งการกระทำ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ดังนั้นจึงมีคำพูดว่าถ้าเราคิดดีพูดดี ทำดี เราก็จะประสบแต่สิ่งที่ดีๆ ถ้าใครคิดไม่ดี พูดจาอะไรออกไปก็ไม่ดีทำก็ไม่ดี แน่นอนที่สุด จะให้ไปเจอพบกับสิ่งที่ดีนั้น ก็คงเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นข้อคิด จากดร.ครองยศ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขอให้ทุกท่านได้ประเมินตัวเอง ว่ารอบปีที่ผ่านมานั้น ได้ประกอบคุณงามความดีอะไร ได้ทำงานประสบความสำเร็จ หรือว่าล้มเหลว ถ้าประสบความสำเร็จ ปี 69 เราก็จะทำให้ สำเร็จทำให้ดีมากยิ่งขึ้น ยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ถ้าล้มเหลวมีข้อบกพร่อง เราก็ไล่เลียงดู ว่า ปีหน้าปี 69 นั้น เราจะ ปรับปรุงในส่วนที่บกพร่องเพื่อแก้ไขให้ดีขึ้นอย่างไร วันนี้ก็ขอมาส่งความรัก และความปรารถนาดี ขอให้ท่านโชคดี เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้มีแต่ความปลอดภัย นะครับ อย่าลืมนะครับ กัมมุนาวัติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ก็คือการกระทำ นะของทุกคนเองนั่นแหละครับ ไม่ใช่ว่า เราไป พึ่ง บนบานศาลกล่าวที่ไหน แต่ อนาคตจะเป็นอย่างไรก็อยู่ที่ปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ก็คือ นั่นแหละครับ คิดดี พูดดีทำดี ท่านก็จะประสบกับสิ่งที่ดี ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ